ดักเราเลย
อ่าดัก
ดัก
ไอ้โต เอาว่ะ
อืม อำน้องรักเหรืองั้นเหรอ
ดักเลยว่า
ต้นเกมเล่นยากว่ะ
รู้จักที มที่จะได้แชมป์โปรลีกซีซั่นหน้าน้อยไปแล้ว
ยาก
เวลสี่เลยมีค่อยเดินแล้วกันนะ
<laughs>
safe safe กันไปก่อนแล้วกัน
ต้นเกมยาก late game ก็ยากยาก
อ๋อแล้วเราได้เปรียบกลางเกม
อ่า
ไม่มีเลยช่วง
เหมือนเดิม
อืม
เวลาได้เปรียบไม่มีเลย
เหมือนเดิมยากทุกช่วง
โดนกูไปแล้ว เด็กดีหลักโดนกูไปแล้วโดนกูไปแล้วโอ้โหพลิกเลยว่ะ
ฟิกแล้วฟิกแล้ว 2 2 2 6 2 2 6
สวยสวยฮักฮักฮักฟิกฮักฟิก
อ๋อถ้าเกิดเราเจอทารอนเหรอ
เดี๋ยวเช็คเลสให้ผมด้วยนะ
ทารอนทารอนเรา
ที่กูเจอทักกันแหละ
ว่า
ฟิกครับฟิก
โน่ดูก่อน
เราเจอทารอน
ครับฟิก
ดูก่อน
สมมติว่าเจอทารอน
ข้างล่างก่อนโน่
มาอยู่มาอยู่
มันไม่ดูละ
อืม
ไหวไหวไหวไม่ต้องมาไหวไหว
เฮ้ยกูก็ไหวเหมือนกันสู้คลิปไหวสบาย
อืม
ปอนเดี๋ยวเดินคู่กลางกับกูเลยก็ได้มึงอ่ะมาเดินกับกูเราอยู่เลนล่างเราได้เปรียบอยู่แล้ว
นาคอส
นะขอจบล่างนะ
นาคอสจบล่างจบล่างจบล่าง
โอเคโอเค
นาคอสโดนลัดเนี่ย
เฮ้ยมันไม่มีฟิกนะมันไม่มีฟิกนะตรงกลางอ่ะมันไม่มีฟิกนะ
นี่ หาย
มันเสียคีปมันเสียคีปปล่อยมันเสียคีปไปปล่อยมันเสียคีปไป
ไม่ทันแล้วเราต้องรีบทำอย่างอื่นแล้วพี่โอตัวเดียวไม่
รับดับ นาคอสลงล่างนะอยู่เลนล่างนะอยู่โซนล่างแล้ว
อยากเข้าบูมันว่ะ
น่าเข้าได้นะ
มาส่งหน่อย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 
สักนิดไหมสักนิดไหม
ปอนปอนปอนเข้าบูก่อนปอน
กูโอ้ย
มาก่อนมาก่อนปอนเพื่อน
ได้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 
โอ้
โอ้เขาไม่ได้เข้าพุ่มว่ะเข้า
ไม่เห็นว่ะ
ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ
พุ่มไม่ได้ เข้าพุ่มไม่ได้
อืม
สมัยไปแล้วอ่ะกูอยากได้ตัวเล็กนั่นแหละ
<laughs>
ได้ว่ะ
เมื่อกี้เสียดายที่มันเข้าพุ่มนี่แหละ
มันเข้าไม่ได้ไงดีหลักมัน skill ละ
ใช่ โดนดีลักดีลักมันสกิลแล้วเมื่อกี้ เฮ้ยโดนดี
ไปเถอะตาย
เดี๋ยวมังกรเล็กก็ได้ วิล่าง
ดิมี่จะตายดิมี่จะตาย
ร่างสาม
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไม่จะตายอ่ะ
อืม
ก่อนเล็กเกิดนะก่อนเล็กเกิดนะ
ไปได้นะเพราะทีมันเยอะมาก
ไปก่อนเล็กก็ได้ไหม ไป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 
มันเอาตีมี่มาเลี้ยงแต่คาเฟนี่อย่างเดียวเลยเราทำเกมเลนอื่นก็ได้นะปล่อยตีมี่ไป
ดีแลกฟิกกี่นาทีอะครับดีแลก
ปล่อยตีปล่อย 2 2 2 6 2 2 6 2
2 นาที 26 ครับ
26 โอเค
2 6
ก่อนเล็ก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 
นะ
อะไรของมันวะน่ะ
นาคอสมันเล่นท่าวะ
เล็กเล็กเขาจะเกิดเล็กเขาจะเกิด
เห็นมันชอบกระโดดอยู่นะนาคอสอะ
เราเข้ายากนะเราเจอดีลักมาลอสเราเข้ายากเว้ยในป่ามันอ่ะ
ยากหมากแทงนะเว้ย
กลับไปฟาร์มก่อนกลับไปฟาร์มก่อน
เราเล่นยากมากในป่ามันอ่ะถ้าจะเล่นอ่ะเราทำเลนดีกว่า
มิกสี่อะไรมิกสี่อะไรเดี๋ยวมิกต่อเอา
เราเดินเกมไว
ต่อ
แม่ดูก็มันแล้วครับ
กว่าหาเลนสักเลนที่ไม่มีดีลักอ่ะแล้วทำเลนนั้นอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นเลน carry ก็ได้เลนมาลอสก็ทำได้
รัดเลสได้รัดโอ้ยแม่งเอ้ยไม่พอดีพอดีว่ะ
นิดนึง เดี๋ยวไป
สอง
เล่น
บูก็ได้
สองหกดีลักดีลักไม่ฟิกแล้วนะดีลักไม่ฟิกแล้ว
บนปะล่ะ เล่นบนปะล่ะเพราะป่าจบล่างจะได้ไม่มีป่า
ตี
ได้
ต่อ
อยู่บนอยู่บนนาคอสอยู่บนนาคอสเจ็บ
มี่อยู่ เอ้ยปิดตีมี่แล้วเอา
เอ้าโอ้
เฮ้ย
ไอ้
ตีกีไป
มันจะตาย
ไปล่างได้นะ
ตาย
นาคอสตายนาคอสตายโอ้
ตายตาย ตายตายสวย
ยตัดไม่ได้คิวเลย
ทางหล่อเลยเมื่อกี้
<laughs> เดี๋ยวผมเอามังกรให้
ไอ้ปอนปอนมึงมาไคตีมี่ที่ปอน
เราเล่นล่างได้เราเล่นล่างได้นะขอตาย
มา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 
ผมมีอันติเดี๋ยวผมแทงป้อมให้ก่อนได้เจ็บ ลิมิก
ผมไม่มีอันตินะ
ตักป้อมกลางก่อน
ได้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 
เอาตีมี่ก่อนได้ปะตีมี่ก่อนได้ปะไม่เป็นไรไม่
สาม
เข้าแล้ว
เป็นไรไม่เป็นไร
แล้วมันสามแล้วมันเยอะมันเยอะมันเยอะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เดี๋ยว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 
อยู่ได้สวยโนแทงป้อมเดี๋ยวพี่ออกมาออกมาออกมา
โอ้ยเหี้ย
โอ้เด้ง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 
ได้นะมันกลางติมันกลางติระวังติด้วย
มังกรได้นะ
แป๊บแป๊บแป๊บขอหลบอันตีดีลักก่อน
นี่แน่
เฮ้ยกูมีอันตีนะปอน
นาคอสอยู่กลางนะนาคอสอยู่กลาง
เออ ที่หลังยังอยู่เลยว่ะ
ผมเอาเลสก่อนนะ
มันต้องกลับเลยแต่ไม่เป็นไรกูกลับก่อนแล้วกันกลับก่อนแล้วกัน
เอลขวา
เออดีเลือด
<clears throat>
กลางระวังนะอย่าเพิ่งเดินเสี่ยงนะ
มาหลอดครึ่งหลอดมาหลอดครึ่งหลอด
เฮ้ย กูไม่วาร์ปกลับวะ
อ้าว
เฮ้ยเราสลับเลนเอาไอ้มิกไปยืนกับคาเฟนี่แล้วเอาไอ้ปอนไปยืนกับมาลอสดิ
เฮ้ยนาคอสเข้าบูนาคอสเข้าแถวบูแถวบูกลาง
อืม
สลับได้นะสลับได้นะมิกสลับได้นะ
เว็บนี้เลยนะเว็บนี้เลยนะ
เออเว็บนี้เลยเว็บนี้เลย
แบบนี้เว็บนี้เลยเว็บนี้เลยเว็บนี้เลย
เว็บมาแล้วนะเว็บมาแล้วนะกูช้านะ
เออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมาลอสมันก็ไม่ได้ไวขนาดนั้น ได้อยู่แหละเพื่อน
มิกไปเลยมิก
<clears throat> เดี๋ยวผมเอาบูแล้วเอาเลสก็ได้เฮ้ยมันเลสเกิดก่อนปะ
นาคอสไม่มีเลสนาคอสไม่มีเลส
ข้างบนไหน
เลสมันเกิดก่อนหรือบูเราเกิดก่อนอะ
น่าจะของเราเกิดก่อน
พอกันเพราะเรามัน
น่าจะเออ
เลสเขาจะเกิดอะเลสเขาจะเกิด8
เริ่ม
วิมั้ง
พอกันแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวเรานี่เดี๋ยวเล่นเลนคาเฟนี่ต่อแหละแต่เดี๋ยวให้ปอนมาเป็นคอนสปิดเลน
มาเลสเกิดละ
เราเล่นเลนคาเฟนี่ต่อเราปล่อยมิกคนเดียวได้
ได้ได้ได้ช่วยล่างช่วยล่างช่วยล่างหน่อยช่วยล่างหน่อย
สวยมิกสวยเอ้ยมาเสียแข็งเสียแข็งยาน่าเสีย
สอนล่างหน่อยสอนล่างหน่อยสอนล่างหน่อย
สอนอยู่สอน
ไป
<clears throat>
อยู่ตายตายสวยสวยมิกโนมาอยู่
กำลัง
โอ้เป็นเฟนิกซ์ที่เหงาเหลือเกิน
เฮ้ยมิกหนึ่งรุมสามหมอ
รอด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 
โอ้ยเกินไป
เออไปผู้ชายคนนี้
เฮ้ย
เอาเอ้ยมิกมันจะเอาว่ะ
เออมันมาว่ะ
เฮ้ยนาคอนไม่มีบูนะ
เดี๋ยวปล่อย ปอนเดี๋ยวปล่อยปอน split lane ไปเดี๋ยวปล่อยปอน split lane เราเล่นเลนยาน่าต่อ
นาคอนไม่มีบูนะ เดี๋ยวผมดักพุ่มละ
ได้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 
เฮ้ย
เราเจอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะถ้าคาเฟนี่มันสลับเราก็สลับเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องพูดหลายรอบ
เราสวิตเลนสวยจัดเลย
<clears throat>
กูจะได้ไม่ต้องพูดหลายรอบ ดูเลนกัน
เป็นล่างคราวนี้ได้นะมี
บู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 ขึ้นบูขึ้นบูขึ้น
ไอ้กูเกิดกูเกิดกูเกิด ต้องรีบก่อนที่รักจะมาต้องรีบก่อนที่รักจะมา
กับเป็นอินติ
ตึ๊บได้ละ ตีมี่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 
เอาได้นะเอาได้นะเอาได้นะ
ได้
ป้อมก็เอาได้นะ
ตีมี่กดอุ้ยไม่ได้กดเหรอ
เกิดเกิด
มีอันตีนะมีอันตีนะ
ได้ป้อมได้นะผมมีอันติเหมือนกัน
เฮ้ยต้องดูดีรักรอกลางได้มันจะ5 ทีถ้าดีรักมันมาล่าง
นาคอสอยู่บนนาคอสอยู่บน
ถ้าดีรักมาล่างโอเคไม่มาไม่มาไม่มาได้ป้อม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 แล้วได้ป้อมแล้วสวยเพื่อนเพื่อน
ได้ล่าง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  โอเค นี่แน่
กูน่าจะโดนกัก
เหลือเส้นกล้า
เดี๋ยวผมเอาเลสก่อนนะ
ไปส่งไปส่งไปส่งได้ไปส่งได้
เดี๋ยวไปส่งกูส่งได้ บ้านมึงอยู่ไหนปอนเดี๋ยวกูไปส่ง
<clears throat>
เออรังสิต
โอเคเพื่อนนั่งแท็กซี่ไปเองแล้วกันนั่งแท็กซี่ไปเองแล้วกัน
โอ้ไกลกว่าคนละทาง เออ
คอนลงล่างนะคอนลงล่างเดี๋ยวอู่รอเคียวกลางละ
เดี๋ยวเอามังกรให้นะ
ลงล่างเฮ้ย
ไหวปะเนี่ยมิก
มิกใจเย็น
อ้าวรอด
ไหวปะเนี่ยมิก
ใจเย็น
รอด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 
เฮ้ยเอาบนได้นะเนี่ย
โอเค
ไม่กลาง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 
กูกั้นหายใจอยู่
เฮ้ยมันห้าวจังวะ
เอากลางเอากลางได้นะ
นาคอสมันห้าวจังวะ
กลางมันกลับช้ามากเฮ้ยกลางกลับช้ามากจริง
มา มี ulti ด้วย
ทันนาคอทันนาคอทัน
โค้ชไม่ได้ห้าวแต่อีมิกอะห้าว
มี ulti ด้วย
แล้วมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ได้ใครอยู่ใครอยู่ใครอยู่
เป็นนี่เอ้ย
นาคอสเสียแข็งเสียแข็ง
นี่แหละกันติ
ตายตายนะเขาตาย
เรียบร้อย
นาคอตายนาคอตาย
สวย พอกลับไปฟาร์มกลับไปเก็บหลุมตัวเองเก็บหลุมตัวเองก่อน
ฟาร์มแป๊บ
เลสเขาจะขึ้น
เดี๋ยวผมเอาบูเสร็จไปเอาเลสก็ได้ แป๊บหนึ่ง
เลสเขาขึ้นแล้วบูเ
โหไม่ตาย
ใจเย็นเพื่อนโอ้โหบอล
ขาค่อยขึ้น
ร้อย
ไม่คุ้มนะ
ทำไมทีมกูแต่ละคนห้าวกว่าจังวะ
อันนี้อะไรปอน
<laughs>
อันนี้
ฮะ
เฮ้ยมันลากออกว่ะ
หลุดเหรอ
ไม่ไม่ไม่นี่พลาดนี่พลาด
<laughs>
เฮ้ยการบนหน่อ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 ยแตก
ติดออก
มิก
นะแตกนะ
807 มาอยู่
โอ้ผมไปไม่ทันว่ะทันปะวะทัน
มาอยู่ขึ้นเข้าไปเล่น
อยู่
แหละทันแหละ
ก่อนเลยเข้าไปเล่นมีแข่งมามี
มาอยู่ 3-3
มา
แข่งมาเข้าไปเล่นก่อน
อยู่
เข้าไปเล่นก่อนได้ถ้ามีแข่งอ่ะ
ไม่มีครับไม่ได้
อ๋อไม่มีนี่หว่า
เซตเคียวมา <laughs> เซตเคียวมาเฉยเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวตัวเล็กมันสักตัวก็ได้เอาไปละ
นาคอครึ่งหลอดเอาบูไปแล้ว
กลางได้ไหม
ได้นะโนเมติมิกรอเข้าหลังมิกรอเข้าหลังรอโถม
กลางบนอ่ะกลางบนไปกลางบน
รออยู่รออยู่รออยู่
เล่นได้
ไม่มีอันตีนะ 20
โอ้
ไป
วินะ
ห้าวิมีลำห้าวิมีลำ
มีอตินะ สามารถแทงให้ก่อนได้นะ
เออ มา
โอ้ยสัตว์เมื่อไหร่
ถ้ามันเอ้ยเอามาแล้ว
เอานะคอส
เมื่อไหร่
มาหลอดมาหลอด
เอามาหลอดมาหลอด
ก่อนมันไม่มีฟิกนะไอ้อิรักอะแทงให้อยู่แทงให้อยู่
โอเค
ไม่มีคีปไม่มีคีปขึ้นบนดิขึ้นบนแทนขึ้นบนแทนขึ้นบนแทน
คีหมดแล้วคีหมดแล้วคีหมดแล้ว เดี๋ยวขอเลสแป๊บหนึ่ง
เยอะเจ็บเยอะเจ็บเยอะ
ฝากล่างด้วยฝากล่างด้วยมิ
มันไม่มี เฮ้ยไม่มีใคร
ได้
กเล่นบนได้
มันไม่มีใครกันบนนะเนี่ยเอ้ยมิกมานี่
บนเลยมันเจ็บเยอะเอาบนเลยมันเจ็บเยอะ
มิกมาเล่นกับโน่นหน่อย7 วิโนเมติ7วิโนเมติ
<coughs>
อุ้ยที่มันเห็นนี่หว่า เฮ้ยโนค้างว่ะมาแล้วมาแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอ้นาคอสมาว่ะ
ผมไปขโมยบูมานะ
มิกเล่นไม่ได้แล้วนะเล่นไม่ได้แล้วนะ
เออรู้แล้วนาคอสตายนาคอสตายตาย
ผมเล่นเป็น offlane แบบเหงาโสด
บูมันยังไม่เกิดมั้งบูยังไม่เกิด
น่าจะใกล้แล้วแหละเมื่อกี้ผมขโมยมา
เขาเรียกว่า วิถีเจ้าสัวเนส อันนั้นอะ
ไม่นาคอสเป็นคนเอาบูอะ
เอ้า
ให้เจเป็นคนเป็น
ใช่เหรอ เหงาไปแล้ว
ป้อมกลางต่อนะ
ดีหลักอยู่บนได้กลางนะผมว่า มาหลอดกำลังมามันต้องเสียช็อกอะ
ได้เอาเลย
โอ
807
สามนะ
้คาเฟนี่อันติไปแล้ว
เอาตัวที่ได้ออกมาเอาตัวที่ได้ออกมาก่อนนะถ้าจะเอาอ่ะ
เยอะเลย
นาคอสตายตบมาหลอด
<clears throat>
มีต้องออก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 ไม่งั้นโดนยิง
ตบมาหลอด
กลับแล้วนะนี่
ตาย
เวท
กลับแล้วนะ
ถอยมา
พี่โอออกมาพี่โอไม่ได้แล้ว
ได้ออกได้ออกได้เลือดยังเต็มอยู่เลย
<clears throat> เอา dark ไหมเอา dark ไหม
ได้เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเอาให้มิกกลับไปรีดีๆก่อนใจเย็น
มีต้องรีก่อนเดี๋ยวบูเขาจะเกิดบูเขาจะเกิด
เค
เกิดแล้วแต่เข้าไม่ทันแล้วไอเจดันบนไปเลยก็ได้
บูเกิดแล้วบูเกิดแล้ว
ใครจะเป็นคน
<clears throat>
split lane เนี่ยต้องดูว่าเลนล่างใครยืนอ่ะทีมมันอ่ะ
ให้หายาดีกว่าหายาดีกว่า
เออเขาว่าฮายาดีกว่านะโนก็ว่ากัน
แต่กูว่าต้องมิกว่ะ
ไม่ปล่อย
เลสเกิดเล
เพราะมิกมันสู้นา
นี้ไม่
สเกิด
คอสได้อะ
ข้ามไม่ได้
หาก็ได้ยังไงก็ได้
เออ
ตายก่อนเบียร์ตายก่อนเบียร์ตายก่อน
เผื่อเจอสอง
แต่
เปิดเลย
ถ้าไฟเล่นกันได้อะ
เฮ้ย มิกอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันเปิดคลองก่อนได้ปะเพื่อน
มา
เดี๋ยวพี่อยู่ใกล้
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
<clears throat>
เผื่อมันไฟแล้วเราไฟได้
โอ้ยเจ็บ
ทำไมไปโดนเขาอ๋อโน่โดนนี่หว่า
<laughs> โดนเศษซาก มังกือกรีดไม่ใช่มังกือนี่มันคือตัวอะไรวะ
ไปมิกไปด้านล่างได้เดี๋ยวโน่พาไป
<coughs> เดี๋ยวเรียกอันติมันให้
กูดันบนอีกเวฟนะเดี๋ยวถ้ากลางมันกันเยอะเดี๋ยวเราเอาบนก็ได้
บนใช่ไหมเออ
ตีมีซากตีมีซาก
วนเลยวนเลยมันอันติเยอะ
กูเหยียบไปบน
มิกต้องดันล่างก่อนหลายเวฟ
ปล่อยบนปล่อยล่างครับ
โอเค
ตำแหน่งอื่นเลยอ่ะ
ปล่อยเดี๋ยวปล่อยล่างดีกว่าปะอย่างงี้
โอเค
ปล่อยล่างดีกว่านะบนมันดันลึก
ล่างล่าง
ปล่อยล่างก็ได้
บนมันดันลึก
ปล่อยล่างเล่นได้เลย
ปล่อยล่างมาเล่นได้เลยเว้ย
ได้ปล่อยล่างก็
มันไม่ต้องรออะไรเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวให้ไอ้ปอนมัน
ปอนตัดกลางด้วยปอนตัดกลางด้วย
เดี๋ยวให้ปอนมันเป็นคน
<clears throat>
split lane ไปก่อนช่วงเนี้ยเฮ้ยมาล้อหลุดนะเนี่ย
เอาล้อมีอันติอยู่นะ
เออใครได้ใครได้
เดี๋ยวมังกรให้แป๊บหนึ่ง
ใครจนตายอ่ะสวยเพื่อน
เฮียไม่มีอันติด้วย
แต่ติไม่ทันโดนขัด
เอาขวาไปเอา
ตีมี่
ติมี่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 ได้
ขวาไป
ได้ 14วิ 14วิเมติ14 วิเมติ10
ได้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  โอเค
มีก็ไม่อันติ
วิเมติ รอขึ้นได้รอขึ้นได้10วิโนเมติ
<clears throat>
ขึ้นได้ขึ้นได้เลย
เฮ้ยนาคอสหลุดมาแล้ว
กลางให้
ได้ละ
ตายนะตายสวย
ไม่กลางให้ไม่กลางให้
ได้ได้
เอาให้
โอ้ยโดนผลักผลไม้
คลิปหมดคลิปหมดระวังด้วยคลิปหมด
เอ้ยโนกระตุกอ่ะแม่งหน่วงโนหน่วง
มาใหม่มาใหม่คลิปมาใหม่
ได้ละ
ได้อยู่ได้อยู่
ทุกครั้งที่เราส่งยิ้มเข้ามาทักทาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลางเข้ากลางเข้ากลางเข้า
ตรงนี้ตอบรับมุกว่ะ
<laughs>
ตอบแล้ว
ต้องตอบไงอะพี่ทุกครั้งที่เธอส่งยิ้มเข้ามาทักทายเนี่ย
ตอบด้วยความ
เพลงต่อไงร้องเพลงต่อ
โอ้เพลงโคตรเก่าเลย
ตอบด้วยความ พอก่อนเรา
ไปแล้วไปด้านหลังหมดไปด้านหลังหมดด้านหลังเจ็บ
เรา
<clears throat>
มากด้านหลังเจ็บมาก
สองนะสอง
เฮ้ยได้อยู่ฟรีอยู่ฟรีอยู่ฟรีอยู่
เยอะมากนึกว่าแข่งโอลี
เฮ้ยไอ้นี่ฟิก
แทงอยู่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 
เอ
ดี้แลกฟิกดีแลกฟิก
ย
เฮ้ยค้าง
นาคอสเข้านาคอสเข้านาคอส
โอ้ค้าง
โอ้ยรอดได้ไงเอ้า
ไม่เว้ยโน่ค้างเว้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยค้างยืนแช่บ่ออยู่ประมาณ3 เมตรอ่ะไอ้เหี้ยโดนป้อมไป7,000 อ่ะ
ตายได้ไงวะนั่นแหละ
เราแทงอยู่เราแทงอยู่
<coughs>
ไอ้สัตว์ไอ้กูนึกว่ากูแช่บ่อออนเซ็นอยู่เมื่อกี้
คุณเจครับพี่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 
เราแทงอยู่
12 นาทีนะ12นาทีดีแลก
เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนนะ
เออ
ขอฟาร์มไม่ครบทุกหลุม
อุตส่าห์ใช้แข่งหลบได้นะยังโดนย้อนหลังตายอีก
นั่นดิพวกแข่งสวยนะ
เมื่อกี้คิดว่ารอดแล้วนะผมเห็นคิดว่ารอดแล้ว
ตอนแรกใครเห็นก็ว่ารอดครับจังหวะนี้
ใครเห็นว่ารอด
เออใครเห็นก็จะว่ารอดนะเมื่อกี้นี้
เฟนิกคุง
รอดักอะฟาร์มรอดักเลย
นาคอสมันจนมากเลยผมว่าเล่นบนได้นะ
เล่นบนได้เล่นบนได้
จริงๆเราไม่ต้องรอก็ได้ดาร์กอ่ะ
เราเล่นอะไรก็ได้ตอนนี้เงินเรา
ได้ เล่นเล่น เล่นล่
<laughs> รวยจัด
ออันติของดิลักออกมาสักทางแล้วเล่นอีกฝั่งอ่ะ
เนี่ยรอดละเปิดละ
พอแล้วเปิดแล้วใช่ไหมเปิดแล้วก็เล่นบนได้เนี่ย
เฮ้ยเล่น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 
เฮ้ยได้ตีเมียนติตีเมียนติดีแล้วอันติอย่างวะเมื่อกี้ผมเห็นไม่ชัดมันอันติอย่างวะ
สวยบอล
โอเค
น่าจะยังน่าจะยังน่าจะยัง
นาคอสขอเล่นด้วยหน่อย
กดแข็งไม่ทัน
เอ็นล่างเอ็นล่างเอ็นล่าง เอ็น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 
มาแล้ว
สวยครับ
เอ้ย
อีกล่างเข้าแล้ว
ยังไม่ตายเห็นยังโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคจบเลย
โดนเชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
โดนอะไรอ่ะ Mega kill หล่อเท่จริงๆช็อตนี้แต่โดนอะไรตายวะ <laughs> ผมโดนอะไรตายครับทุกคน
เรียบร้อย
อะไรกับเนี่ย
ไม่ใกล้คิว
แต่ก็คิวก็มา
คิวกูอะ
อยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
<laughs>
งั้นไม่น่าจะเหงาสุดแล้วอ่ะ
ใครเพิ่งเข้ามาดูขอคนละ1ไลค์1แชร์นะทุกคนฝากกดติดตาม
เออเจเพิ่งมาเล่นหลังๆเองตอนแรกนี่แบบ อยู่แต่กับคีปอยู่แต่กับคีปเลนอ่ะ
เฮ้ยบ้าผมทำแบบนี้ตั้งนานแล้ว
แล้วปอนอยู่ปะน่ะปอนอยู่ปะน่ะ
อ๋อ
<laughs> มั้ง
ไงว่าไงว่าไง
ผมน่าจะเหงากว่า
<coughs> เมื่อกี้ผมโดนอะไรตายอ่ะงง
ไม่รู้ไม่ได้ดู damage ตอนตายเหรอ
ลืมกดเกิดมาอายคน
อ๋อ